สวัสดี วันนี้เราจะไป one day trip ที่นครนายกกันนะคะ กับคนขับรถคนเดิม
สวัสดีครับ
ไปกัน นี่ไง เรามาแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ
ชื่อร้านน่ารักอะ ครัวปันปัน
ครัวปันปัน
อืม Let's go.
feel เหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อนบ้านป้า
อื
อ้าวทำเหมือนบิงไบค์อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่ชายจะพาไปไหน
ม
สวัสดีครับพาคินครับ น้ำมูกล่ะ
<laughs>
แดดมันร้อน
กะเพราหมูกรอบ ราคาดีมาก แล้วดู หมูกรอบคือชิ้นใหญ่มาก ลุยเลยค่ะ
อ๋อไอเนี้ยเหรอ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
นี่ไงไข่ดาว10 บาท
อ๋อนี่ไงเป็นอะไร
พาคิน
ชัวร์ แฮกเหรอ
บอกหวยเหรอ
แฮกเหรอ หมายออกอะไร
คุณไปนี่ไม่สมบูรณ์
วิ มีเจ้าแม่บอกหวย
ดูสิดูสิ
52
เออสวยเนี่ยสวยนะ
เจ้าแม่บอกหวยเหรอคะ เอา พิชา <laughs> ปิดใส่ป้าเหรอ พิชาไปไหนลูก
ไปไหน
<laughs>
โพส
เอาเธอดูบิงไบเยอะเธอไม่เป็นยูทูบเบอร์ให้ป้าเลยอะ
ฝากติดตามหน่อย
ฝากติดตามน้องพิชาหน่อยนะคะ ดูมันยิ้ม เติมพลังแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ เราจะไปไหนกันต่อคะ
ตลาดโรงเกลือ
ไปลงเกลือกัน วันนี้อากาศดีนะ ท้องฟ้าคือโปร่งมาก แต่ก็คือร้อน แดดคือเปรี้ยงเลย ตรงนี้ฟ้าสวยมากเลย มาเดินโรงเกลือนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ร้านก็เปิดแน่นอยู่นะคะ เดี๋ยวดูไซส์ก่อนดีว่ามีไซส์บีบีไหมเพราะบีไซส์ใหญ่ อ๋อมีของเธอ ลอง
ทุกแบบที่นี่คือ
<coughs> ไงที่เราเอาแบบเดิมไหม ขาวดำ อันนี้แบบเหมือนอันเดิมเลยอ่ะเวที่เราซื้อมาเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าพื้นมันแยก
ไหนเธอเอาแบบไหนมา
สแกนตรงนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
ครับครับผม
เดี๋ยวเราไปเล่น ATV กันต่อนะคะ อากาศดีมาก
หมดแล้วเยื่อใย บทสุดท้ายได้แค่นี้ที่รอ
คลองมะเดื่อ ใช่ไหม
ใช่นี่คลองมะเดื่อ ทางแบบ ครุขระ
ทางคืออย่างนี้เลย ว้าว โยกสุดๆ มีพี่ๆเขาปั่นจักรยานด้วย สุดยอดเลย โยกโยก
นี่เราแบบว่า เล่นกันแบบว่าเปรี้ยงๆเลยนะ
อย่างนี้แหละ
โอ๊ย
เปรี้ยงๆเลย
ตอนนี้แหละดี
แล้วก็โดดน้ำไง เด็กๆเอาไปไหนกันอ่ะ
นู่นโดนอยู่ตรงนู้นเลย
เอาหมวกไหม
ไม่ใช่ฉันจะฝากมากินไว้กับพี่เขา
ใบละร้อย ร้อยเดียว หัวใหญ่อยู่นะ ได้ไหม ลองใส่ดูก่อนว่าใส่มันไหม โอ้ยหัวไม่ได้อ้วนใส่ไม่ได้ เอาสีไหนดี เอาสีไหนดี
ชอบสีไหนก็เอาสีนั้น
ไม่เขาใส่สีไหนเหมือน
สีน้ำตาลเออ ให้ใส่ก่อน
อันนี้เนาะ
อืม
ได้เยอะให้ค่ะสแกน พี่มียางไหมยางแบบยางแดงหนูจะเอามามัดผม มียางมัดผมไหม
หมวกไหม
ช้าง
โอ้ย
เออ
มียาง
แล้วกูมีหมวกอยู่ด้วยว่ะ
เดี๋ยวเราไปลุย ATV กัน
อ่ะสัญญานั่งหน้าของป๊า เดี๋ยวนะลูก
อ๋อเปล่า
เอาป่ะ
แข่งกับลุงนัน แข่งกับลุงนันนะ
ยิ้มหวานหน่อย
ไปเลย
สู้ๆเอาเสื้อลูกขึ้นอีกเดี๋ยว
รู้ครับ
หนึ่งสอง
เธอต้องให้เขาขึ้นด้วยค่ะ เขาต้องขึ้นก่อนหรือเปล่าคะ เขาต้องขึ้นก่อนหรือเปล่า
ไม่มีใครไปหรอก
อ้าว เหงาเลย
มันมี
แค่นี้แหละเราสองคน
ไม่ไปอยู่แล้ว
เอา ขยับไปหน่อย
เอ้า
เออ
เบรกด้านซ้ายพี่เบรกซ้ายขึ้นขวา
ไม่เยอะก็ได้
โอเค
รถเป็นออโต้พี่เราไม่ต้องใส่เกียร์ครับเรากดได้เลยพี่รถจะเล็งตามนิ้วเลยครับ
อ๋อ
พี่ชา
ไอ้เปิด
โอ้ไม่ได้หรอก
อันนี้เปิดแล้ว
บางทีพี่กำเบรกกับปุ่มสีส้มครับ แต่พี่กำเบรกข้างเดี๋ยวพี่กดอันนี้
อ๋อโอเค
พี่กดคันเร่งด้วยนิดนึงถ้ามันไม่ติด ถ้าเดินหน้าพี่กดค้างไว้
ไปเลย
เขานำ เละ จะเละแค่ไหนมาดูกัน ไม่ต้องซิ่งเหมือนเขาก็ ไม่ต้องซิ่งเหมือนเขา นี่คือด่านแรก ด่านแรก ไม่มีไม่ไปนะ เฮ้ย เฮ้ย น้ำอยากเย็น ข้างหลังเขาเป็นยังไงบ้าง ข้างหลัง โอ้ย เสียเสีย เอ้ยไม่ต้องทำตาม โอ้เราไปทางนี้ไม่ได้เหรอต้องไปทางนี้เหรอ เราไม่ โอ้โห น้อง น้องลองไป โอ้ โอ้ย โอ้โห ใช่ เขาพาเราลงน้ำแล้ว แคมป์
เราเอาไหมข้างในพี่เดี๋ยวออกมาจอดน้ำ
อ๋อโอเค
จอดเล่นได้ปะ
เดี๋ยวค่อยได้จอดเล่น
เดี๋ยวเราข้ามไปข้างในต่อ
แล้วเข้ามาอ๋อโอเค
ความเย็นมาก โอ้ย อีกทีเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
สนุกละสิ
เออ
เฮ้ยมีดีเอาดีๆยะ เออ โคตรบุกเลย นี่เขาจริง อื้อหือ โอ้ย พี่จ้า สุดยอดเลย ขาฉัน
เป็นไงพี่ชา
เป็นไงบ้างคะ
เฮ้ย ทำไม
ทำไมหน้าเธอไม่มี
เรามา
ความรู้สึกใดๆ
พี่ชากลัวไหม
รีวิวหน่อยค่ะ
วันนี้มาพบกับการพิชาพาเที่ยว้
เย แต่การวิชาทำไมเป็นอย่างนี้
นะ
กลัวไหมกลัวไหม
ถึงจุดพักนะคะ
เออทำไมเธอเละจังอ่ะ
เลดี้เธอนั่นแหละทำ เธอ
เออกูว่าต้องมาหน้าฝนอ่ะ
ดูขา
ที่โคนมันจะเล็ก
วันนี้เขามาโรยนะ
เธอถ่ายขาเขาดู
นะสภาพแต่ละคน
เย็นไหม
เฮ้ยทำไมเองสะอาดกับเพื่อนวะ
ดีแล้วแมวพากินมา
เละ มากินตื่นอ่ะ เย็นไหมคะ
เฮ้ยเจมน้ำเย็นดีว่ะ
ก็น้ำในตกอันนี้มันเย็นอยู่แล้ว
ไอ ตรงคลองมาเดือไหมเนี่ย
ลองมาเดือ ถ้าถ่ายรูปหน่อยมาถ่ายรูป จริงๆก็ไม่ค่อยเปียก
เฮ้ยอะไรอ่ะช้า เขาเหมือนพ่อแบงค์ไหม
รูปหน่อย ช้าถ่ายรูปหน่อย
ไม่เป็นไร
ฟ้าเย็น เฮ้ยเย็น
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ยืน
ชาโบกมือโบกมือ ไม่ใช่โบกมือนี่ โบกมือโบกมือลุงเย้
หนึ่งสอง
เย้
เย็นมากเย็นมากเย็นมาก
เดี๋ยวเราไปไหนต่อเล่นน้ำต่อ
ไปเล่นน้ำตก
ไปไหม
เย็นไหม ไปกันต่อ
ลุยลุยบ๊ายบายแล้ว
โอ้โห เอาลงตรงนี้เลย ดีดเต็มเลยสระ ตรงเอง ว้าว อื้อหือกลัวไม่เปื้อน เละ แล้วเราจะขึ้นรถยังไง เราจะขึ้นรถยังไง ฉันก็ว่า โอ้ยโอ้ย ใจเย็นไหมน้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย รู้สึกเหนื่อยจัง โอ้ยไอ้อ้วน วายล้อหลุดแล้ว ล้อหลุด มันไปหน่อย
ซิ่งกัน ร้อนสุดเลย
ดีดีแล้วพี่ไม่มันแต่เล็กนั้น
อันนี้ขากลับ คอนเทนต์วิ่งเข้าหายแล้ว
จะยกไหม จะยกไหมพี่
ไปช่วยน้อง
เออ ให้ยก
แล้วมันจะกลับได้เหรอคะ
เอาไปข้างเดียวเลยเหรอ
ช่วยไหม
เอาไปจริงอ่ะ
ไม่ได้ก็ไป
เนี่ยพี่เขามาช่วยเขา
ซิ่งจนล้อหลุดไปแล้วจานหนึ่ง คอนเทนต์ ดูขับรถสามล้อ
โคตรโหดเลยอ่ะ
แต่ก็ใกล้ถึงพอดีเนี่ยปากทาง สวยค่ะ
พี่ดูน้ำเลยพี่เดี๋ยวผมไปแล้ว
โอเค
ล้อเราจะหลุดไหมเนี่ย
ไม่
มันจะมีได้กี่อะไรเยอะ
ไม่ รถสามล้อ ไปอีกรอบเหรอ
อีกรอบมั้ง
ถึงแล้ว อ่ะ
คอนเทนต์เราหลุด
แล้วร้องนะคะ
ร้องไหม
ร้องไหม
เธอดู ขอดูหน่อยค่ะ
โอ้เละหมดเลย